สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกการลบกันนะคะ ในการแก้โจทย์ปัญหาการบวกการลบเนี่ยเราจะมีขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาดังต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันก่อนเลย ร้านขายรถยนต์มือสองแห่งหนึ่ง ขายรถยนต์ได้3คัน รถยนต์คันแรกขายได้ 245,000 บาท รถยนต์คันที่2ขายได้ 345,000 บาท และรถยนต์คันที่3ขายได้ 542,500 บาท ร้านขายรถยนต์มือสองแห่งนี้ขายรถยนต์ได้เงินรวมกันทั้งหมดกี่บาท จากการที่นักเรียนอ่านโจทย์แล้วเนี่ย มาวิเคราะห์การแก้ปัญหากัน มาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็จะมีราคาขาย ของรถยนต์คันแรก คันที่2 แล้วก็คันที่3 ถูกไหมคะ เป็นราคาที่เขาขายได้ในแต่ละคัน ส่วนสิ่งที่โจทย์เขาถามเนี่ยคือ ร้านขายรถยนต์มือสองแห่งเนี้ยเขาขายรถยนต์ได้เงินรวมกันทั้งหมดกี่บาท ดังนั้นเราจะต้องเอาราคาที่เขาขายได้ใน3คันนี้มาบวกรวมกันให้หมดเลย ถูกไหมคะนักเรียน เราจะแก้ปัญหากันยังไง เราอาจจะนำ3จำนวนนี้มาตั้งแล้วก็บวกกันทีเดียว3จำนวนเลยก็ได้ หรือ จะนำจำนวนที่ขายรถยนต์คันแรกได้ แล้วก็ที่ขายรถยนต์คันที่2ได้มาบวกกันก่อน พอบวกกันแล้วพอได้คำตอบปุ๊บนำคำตอบนั้นน่ะมาบวกกับราคาที่ขายรถยนต์คันที่3ได้ พอบวกเสร็จเราก็จะได้เป็นคำตอบราคาที่แบบว่าขายได้เงินรวมทั้งหมด เรามาดูอันนี้กันนะคะ เป็นการวางแผนแบบ bar model นะคะนักเรียน แบบที่ครูอธิบายนักเรียนไปเมื่อกี้มันคือขั้นตอนการอธิบาย ของเราว่าเราเนี่ยจะ ทำการคิดยังไงคำนวณยังไงเราจะเริ่มที่จุดไหนก่อน เรามาดูการวางแผนแบบ bar model กันบ้างนะคะ ขั้นที่1 ในตัวอย่างเนี่ยเขาจะนำจำนวนเงินที่ขายรถยนต์คันแรก และคันที่2เนี่ยมารวมกันนำมาบวกรวมกันถูกไหม เอาคันแรกก็คือ 245,000 บาท บวกกับคันที่2ก็คือ 345,000 บาท บวกกันเสร็จปุ๊บ นำ ผลบวกของรถยนต์คันแรกกับคันที่2ที่ได้มาแล้ว มาบวกกับคันที่3อีก1รอบ เราก็จะได้คำตอบนะคะ เวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์ เราทำ2ขั้นตอนถูกไหมนักเรียน นำคันแรกบวกกับคันที่2บวกเสร็จปุ๊บได้คำตอบ นำคำตอบมาบวกกับ ราคาที่ขายคันที่3ได้ พอบวกเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เป็นคำตอบ มาดูการแสดงวิธีทำกันบ้าง วิธีทำ เริ่มที่รถยนต์คันแรกเลยเนาะ ร้านขายรถยนต์มือสอง ขายรถยนต์คันแรกได้ 245,000 บาท รถยนต์คันที่2ขายได้ 345,000 บาท ตั้งบวกกันนะคะ ตั้งบวก ตั้งหลักให้ตรงกันเหมือนเดิมแล้วไล่บวกไปทีละหลัก หลักหน่วยบวกหลักหน่วย หลักสิบบวกหลักสิบ หลักร้อยบวกหลักร้อยนะคะ ข้างบน พอตั้งเสร็จแล้วข้างบนเราจะกลายเป็นตัวตั้ง ข้างล่างตัวนี้จะกลายเป็นตัวบวก ตัวบวกให้ขีดเส้นใต้1เส้น ตามด้วยหน่วยนะคะ มีหน่วยเป็นบาทเนาะ พอเราบวกกันเสร็จแล้ว0บวก0เป็น0 0บวก0เป็น0 0บวก0เป็น0 5บวก5เป็น10ใส่0นักเรียนทด1ถูกไหมลูก นักเรียนทด1 4บวก4เป็น8 8เราทดอีก1 1เนี่ยก็เป็น1บวกอีก8ก็เป็น9ใส่ไปเลย แล้วก็2บวก3เป็น5เราก็จะได้เป็น 590,000 บาท ดังนั้นรถยนต์คันแรกและคันที่2ขายได้ 590,000 บาท ก็คือรวมกันคันแรกกับคันที่2เราจะยังไม่ขีดเส้นใต้2เส้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะคิดต่อเลย ก็คือเราจะบวกกับคันที่3ต่อเลย ถ้าเราบวกกับคันที่3ต่อเนี่ย ตัวนี้ที่ได้คำตอบไปเมื่อกี้นักเรียนมันจะกลายเป็นตัวตั้ง แล้วราคาของคันที่3จะกลายเป็นตัวบวก ดังนั้นเราจะมาขีดเส้นใต้1เส้น ที่ตัวบวกตัวตั้งไม่ขีดเส้นใต้นะคะ อันนี้เขียนไว้ด้วยว่ารถยนต์คันที่3ขายได้เท่าไหร่ จากนั้น มาหาผลบวกกันเลย สรุปว่าร้านขายรถยนต์มือสองขายได้เงินทั้งหมด เราก็นำคำตอบที่ได้เมื่อกี้มาบวกกับคันที่3พอบวกเสร็จแล้ว ตรงนี้มีทด1 1ที่1จุดใช่ไหมคะ0บวก0เป็น0 0บวก0เป็น0 0บวก5เป็น5 0บวก2 2 9บวก4เป็น13เนาะเราใส่3ได้เลข2หลักเราใส่3ทด1ที่หลักถัดไปเลย แล้วก็5บวก5เป็น10เราทดอีก1ก็จะเป็น11ได้คำตอบแล้ว ดังนั้น เวลานักเรียนตอบให้นักเรียนทวนคำถาม แล้วก็ใส่เป็นเลขไทยนะคะ ร้านขายรถยนต์มือสองขายรถยนต์ได้เงินรวมทั้งหมด 1,132,500 บาทนะคะ มาดูตัวอย่าง มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เมื่อกี้ตัวอย่างก่อนหน้านี้ก็คือบวก2ขั้นตอนเลยเนาะบวกกับบวกแล้วมาดูตัวอย่างนี้บ้างว่าเราจะเป็นการกระทำแบบไหนบวกลบลบบวกหรือว่าลบลบ อ่ะซีนีมีเงิน3ล้านบาท ซื้อบ้านราคา2,200,000 บาทซื้อรถยนต์ราคา550,000 บาท สินีจะเหลือเงินกี่บาท หลังจากที่เราวิเคราะห์โจทย์แล้วสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยก็คือตรงนี้เลยซีนีมีเงิน3ล้านบาทอ่ะซีนีมีเงิน3ล้านบาทซีนีเอาเงินจำนวนนี้ไปซื้อบ้านราคาเท่านี้2,200,000 บาทจากนั้นเอาเงินไปซื้อรถยนต์อีก550,000 บาท อันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขากำหนดให้มาดูสิ่งที่โจทย์เขาถามว่าซีนีจะเหลือเงินเท่าไหร่ วิเคราะห์ค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยก็คือเอาจำนวนเงินที่มีทั้งหมดเลยไปลบกับที่เขาซื้ออย่างแรกก่อนถูกไหมคะ ก็คือลบ2,200,000แล้วก็ได้คำตอบเท่าไหร่ก็นำมาลบกับ550,000ต่ออีกหนึ่งรอบ หรือถ้าจะคิดอีกแบบนึงนะคะก็คือนำเนี่ยราคาบ้านกับราคารถยนต์ที่สินีจะต้องจ่ายไปเนี่ยเอา2จำนวนนี้มาบวกกันก่อนถูกไหมพอได้คำตอบแล้วค่อยนำ3ล้านมาลบกับคำตอบที่ได้ นะคะนักเรียนจะเลือกทำแบบไหนก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิด การวางแผนแบบ bar model กันบ้างเนาะ ก็เหมือนกับ เมื่อกี้ที่คุณครูอธิบายไปเลยนะคะ อ่ะขั้นตอนที่1มาดูกันนะว่าในแบบฝึกหัดเนี่ยเขาจะทำกันยังไงหาขั้นตอนที่1หาจำนวนเงินของซีนีหลังจากซื้อบ้านหมายความว่า เอาจำนวนเงินที่ซีนีมีทั้งหมดเนี่ย3ล้านบาท ไปลบกับที่ซื้อบ้านไปหักออกจากที่ซื้อบ้าน3ล้านลบ2,200,000จะได้เป็นเงินที่เขาเหลือเป็นเงินที่ซีนีเหลือนะคะพอรู้แล้วว่าซีนีเหลือเงินเท่าไหร่ก็เอาจำนวนเงินที่เหลือจากการซื้อบ้าน จำนวนนี้นะคะ ไปลบกับที่ซีนีจะซื้อรถยนต์ก็คือ 550,000 บาท ลบอีกรอบหนึ่งก็จะกลายเป็นเงินที่เหลือสุดท้ายนะคะก็จะได้เป็นคำตอบการเขียนประโยคสัญลักษณ์ เราจะทำขั้นตอนไหนก่อนให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ตามที่เรา วางแผนไว้เลยนะคะก็คือเอาจำนวนเงินที่สินีมีลบกับ ราคาบ้านที่สินีซื้อ ลบกันเสร็จปุ๊บใส่วงเล็บพอลบกันเสร็จปุ๊บนำคำตอบที่ได้ไปลบกับราคารถยนต์ที่เขาซื้อก็ลบต่อเลยก็คือ 550,000 พอลบเสร็จแล้วก็จะกลายเป็นคำตอบที่เราจะได้ มาดูวิธีทำนะคะนักเรียน เริ่มแรกก็สินีมีเงินเลย3ล้านบาทตั้งไปเลยค่ะแล้วก็ใส่หน่วยด้วยนะ ซื้อบ้านเราจะซื้อบ้านต่อถูกไหมนักเรียนซื้อบ้านราคา2,200,000ตั้งหลักให้ตรงกันเหมือนเดิมหลักหน่วยตรงกับหลักหน่วย10ตรงกับ10ละตั้งไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆจนครบ นะคะวิธีการลบก็เหมือนเดิมลบจากฝั่งขวามือไปฝั่งซ้ายมือ ถ้ามีการยืมก็ยืมได้ตามปกติก็คือการกระจายนั่นแหละนะคะนักเรียน0 ลบ 0ตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ย หน่วย10ร้อยพันหมื่นเป็น0ลบ0หมดเลยเราก็จะได้0หมดเลยเนาะมาดูที่ตัวนี้0ลบ2ไม่ได้ยืมจาก3ก็จะเหลือ2 0เป็น10 10ลบ2เหลือ8 2ลบ2เหลือ0เหลือ0ตัวนี้ก็คือเราไม่ต้องใส่นะคะเพราะว่าตัวเลขข้างหน้ามันไม่มีแล้วเนาะถ้ามันไม่มี0อยู่ข้างหน้าไม่มีค่านักเรียนไม่ต้องใส่นะคะก็จะได้เป็น800,000ดังนั้นซีนีจะเหลือเงินจากการซื้อบ้านเนี่ย 800,000 บาท ยังไม่ขีดเส้นใต้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะไปซื้อรถยนต์ต่อเราจะนำเงิน 800,000 บาทเนี่ยไปลบกับราคาที่ซื้อรถยนต์ดังนั้นถ้านำไปลบต่อเลยก็คือตรงนี้จะกลายเป็นตัวตั้ง ราคารถยนต์จะกลายเป็นตัวลบเมื่อมันเป็นตัวตั้งต่อนักเรียนไม่ต้องขีดเส้น ซื้อรถยนต์ราคา 550,000 บาทนักเรียนใส่ตั้งให้ตรงหลักกันเลยนะคะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยไล่ไปให้ครบเลยจากนั้นนักเรียนทำการลบจากฝั่งขวามือไปฝั่งซ้ายมือ0 0ลบ0เหลือ0 0หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพัน เท่ากันเลยถูกไหมเหลือ0หมดเลยเนาะดังนั้นมาดูที่หลักหมื่น0ลบ5ไม่ได้ยืม จาก8เหลือ7 0จะได้เป็น10 10ลบ5เหลือ5 7ลบ5เหลือ2ดังนั้นสินีจะเหลือเงิน 250,000 บาท เวลาตอบนักเรียนก็ทวนคำถามแล้วก็ตอบเป็นเลขไทยใส่หน่วยด้วยนะคะข้อนี้มีหน่วยเป็นบาทถูกไหม สรุปก็คือเนี่ยสินีมีเงิน3ล้านบาทซื้อบ้านซื้อรถยนต์หลังจากซื้อบ้านและซื้อรถยนต์แล้วสินีเหลือเงิน 250,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันเรื่องถัดไปนะคะนักเรียน แล้วก็ ครูจะมีแบบทดสอบให้นักเรียนทำอีกประมาณ10ข้อนะคะแล้วก็มีเป็นใบงานอีก1ข้อใบงานเนี่ยถ้านักเรียนสะดวกปริ้นก็ให้นักเรียนปริ้นแล้วออกมาทำถ้านักเรียนไม่สะดวกปริ้นนักเรียนก็เขียนใส่กระดาษหรือเขียนใส่ใบงานทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งในใต้โพสต์หรือใต้คอมเมนต์ของคุณครูนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน